เปล่า สงสารต้นไม้
นี่แหละตายอย่าเพิ่งไปวุ่นได้ไหมอันนั้นอะทำให้เรียบร้อย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
สวน สวนผลไม้
สวนใคร
สวนพี่ตุ๊
เขาปลูกอะไรบ้างที่นี่
กล้วย ก็มีกล้วย มีเงาะ มีทุเรียน แล้วก็มีลองกองบ้าง มังคุดบ้าง เขาจะจุดประทัดแล้ว
นี่กล้วย กล้วยอะไรที่ปลูก
กล้วยไข่ตรงนี้คือกระเป๋าไหม กล้วยไข่ นี่คือกล้วยไข่
อันนี้คือเพิ่งเริ่มปลูกใช่ไหม
ถูกต้อง
แล้วเมื่อไหร่ถึงจะตัดได้ฮะ
หกเดือน
หกเดือน
ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือน
แล้วนี่คือ
อันนี้คือเงาะ ใช่ไหม
ใช่
นี่คือเงาะ
โอ้ดอกงามนะฮะ
นี่นี่นี่อันนี้
ส่วนใหญ่ที่เห็นนี่จะเป็นดอกตัวผู้ทั้งนั้นเลยนะ พาไปดูทุเรียนหน่อย นี่
เห็นเพราะว่าถ้าดอกมันบานแล้วเนี่ยจะต้องมาปัดดอกทุเรียน
ทำไมต้องปัดเนี่ย
ก็ให้เกสรมันผสมกัน ให้มันผสมกันเสร็จแล้วมันก็จะ ออกมาเป็นอย่างนี้ คือพอพอผสมกันเสร็จดอกมันก็จะร่วง พอร่วงแล้วก็จะออกมาเป็นลูกอย่างนี้
ถ้าไม่ปัดก็จะร่วงเกินกาดนี้ใช่ไหมเนี่ย
ถูก
อ๋อ แล้วก็จะเป็น ลูกอย่างนี้
ถูกต้อง
นี่คือเป็นหนามน้อยๆแล้วนะครับ
แล้วเวลาปัดดอกจะต้อง มาปัดช่วงทุ่มสองทุ่ม
ทำไม
ซึ่งมันมืดมาก ไม่รู้ เขาว่าอย่างนั้น อากาศมั้ง อันนี้ก็เป็นเงาะ กล้วยไข่ ทุเรียนที่นี่เป็นอะไรหมอนทอง
แต่ว่าอร่อยมาก
แต่ทุเรียนสวนนี้อร่อยมาก
อืม
อร่อยจริงๆลองแล้วจะติดใจ
ลองแล้ว
กล้วยยังไม่ออก มีหลายไซส์หลายขนาด ปลูกไม่เท่ากัน ส่วนมากก็จะเป็นเงาะทุเรียน มังคุดไม่ค่อยเห็นเลย มังคุดไม่ค่อยมี มีน้อย
อันนี้เขาเน้นเงาะกับทุเรียน
ฮะ?